สวัสดีครับวันนี้มีเทคนิคนะครับมาฝากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพื่อนๆครูนะครับที่ใช้ไวท์บอร์ดนะครับนี่ครับไวท์บอร์ดใช่ไหม นะสมัยก่อนก็จะเป็น ชอล์กเนาะ ชอล์กบางครั้งผมก็เขียนเหมือนกันชอล์กแต่ว่าทุกวันนี้ก็มาประยุกต์เป็นไวท์บอร์ดประเด็นก็คือนะครับเขียนไวท์บอร์ดไปแล้วเนี่ยไวท์บอร์ดมันชอบที่จะนะครับ มันจะแห้งใช่ไหมครับมันจะแห้งนะครับแล้วก็จะเติมหมึกพอเติมหมึกแล้วเนี่ยก็จะทำให้นะครับการใช้งานของไวท์บอร์ดไม่เหมือนเดิมนะครับผมจะมาพูดเรื่องวิธีการเติมหมึกของผมนะครับนะเพื่อนๆคนไหนที่จะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้นะครับว่า ได้ผลยังไงก็นะครับคอมเมนต์นะครับบอกกันนะครับนี่ครับไวท์บอร์ด นะผมก็จะเขียนเยอะหน่อยโดยใช้ปากกาหลายสีนะครับเนื่องจากเขียนวงจร เขียนตัวหนังสือเขียนสัญลักษณ์นะครับมันต้องเขียนสีแยกจากกันเพื่อให้เด็กนั้น ได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็เลยวิธีเติมของผมก็คือเอาหัวออกนะครับเห็นไหม แล้วก็นะครับดึงนี่ออกนะครับ นี่ครับอันนี้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกัน นะครับมือก็จะเลอะนิดนึงนะครับเห็นไหมครับก็จะมีไส้ในส่วนที่เป็นไส้แล้วก็ส่วนที่เป็น ภาชนะบรรจุนะครับ ถ้าที่หยดเราก็จะใช้หมึกแบบนี้นะครับ เติมใช่ไหมนะครับหลายหลายท่านก็จะใช้แบบนี้ถ้าไม่มี dropper นะครับก็ใช้นะครับนี่ครับเขาเรียกว่าหลอดกาแฟของเรานะครับทำเป็น dropper นะครับสามารถหยดได้เหมือนกันแต่ผมนะครับ นะเพื่อความนะครับ รวดเร็วนะครับผมจะไม่ใช้ dropper ใดๆทั้งสิ้นนะนี่ครับ ผมจะเติมโดยวิธีนะครับเทนะครับเทน้ำลงก่อน นี่ครับเทน้ำลงเลยนะครับ ประมาณนะครับ1/3ของ ไวท์บอร์ด เทลงไปนะครับ นะ เราก็ส่องดูนะครับประมาณ1/3ไวท์บอร์ดหลังจากนั้นนะครับเราเอาไส้ลง ไปนะครับ เอาใส่ลงครับ อันนี้ไม่ใช่การสอนนะครับเรียนนะครับผมก็ไม่มีความรู้อะไรมากมายเพียงแต่นำมานะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับคนที่ใช้ไวท์บอร์ดหรือนะครับ คุณครูในยุคใหม่นะครับครูในยุคเดิมทีแล้วก็จะใช้เป็นชอล์กนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่การเขียนชอล์กก็จะมีข้อ ด้อยก็คือนะครับมันจะเป็นฝุ่นนะครับกดลงไปนะครับทีนี้กดลงไป กดลงไปครับกดลงไปนะครับ เห็นไหมครับกดลงไปนะครับนะเรากดลงไปสักพักหนึ่งเราจะมองเห็นเลยว่านะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึง ข้างในเนี่ยน้ำนะครับจะเยิ้มขึ้นมานะครับดังนั้นเราก็ปิด นะครับปิดนะครับปิดเลยนะครับปิด นะครับ แล้วก็ปิดฝาเราจะไม่คว่ำไว้อย่างนี้นะครับถ้าคว่ำไว้อย่างนี้นะครับมันจะหยด พอเราเปิดฝาออกจะหยดนะครับเราจะชันไว้อย่างนี้นะครับเนื่องจากคุณสมบัติของสำลีที่อยู่ภายในมันจะทำการดูดซึมโดยอัตโนมัติเมื่อคุณเปิดฝาออกนะครับนะมันก็จะมีอากาศเข้าไปอากาศก็จะดูดนะครับหมึกออกมาเองนะครับ นี่ก็เป็นทริคเล็กน้อยเดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูนะครับ อย่างที่ผมเติมไปนะครับเนี่ย นะ เขียนใส่ๆ เหรอ เขียนใส่กระดาษเลยแล้วกันนะครับ นี่เป็นกระดาษนะ นะครับ ยังไม่ออกแล้วตอนนี้เนาะ สักพักหนึ่งครับ รอสักพักหนึ่ง รอสักพักหนึ่ง นะ โอเค รอสักพักนะครับ เริ่มมาแล้ว เห็นไหมครับ เริ่มมาแล้ว ชันไว้นะครับ ผมจะชันไว้นะ นะครับ ผมจะชันไว้ ผมจะชันไว้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ผมทำแล้วนะครับ มาดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูดิครับ ที่ซึ่งผมเติมไปแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับ หมึกจะไม่หยดนะครับ หมึกจะไม่หยดนะ หมึกไม่มีการหยดของหมึกนะครับ เห็นไหม เขียน เห็นไหมครับ เนี่ย จากที่ไม่มีหมึกนะครับ เขียน เห็นไหม นะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ